สวัสดีค่ะ แป้ง Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้แป้งจะมารีวิวค่ะ ก็จะเป็นรถรุ่นนี้เลยค่ะ จะเป็นรุ่น Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็น Raptor เบนซินค่ะ เป็นเครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ รุ่นนี้ค่ะก็ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนสีตัวนี้จะเป็นสีพิเศษค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ เทาแลมโบเลยค่ะ หล่อๆเท่ๆดุดันแบบนี้ เดี๋ยวแป้งรีวิวให้ดูค่ะว่าตัวนี้มีแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะก็จะเริ่มค่ะที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้กระจังของเขาจะเป็นเดิมๆที่มาจากทางโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้จะติดแค่เพิ่มก็คือจะเป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นเลยค่ะ ด้านหน้าสีหล่อๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเน้นแบบหล่อดุเรียบนะคะ ด้านข้างที่แป้งติดเพิ่มให้ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ตัวนี้ติดตั้งให้นะคะ ก็จะเป็นของแท้ของศูนย์เลยค่ะ ก็รับประกันนะคะ จะเป็น ห้า ปีค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือค่ะ เบ้ารองมือก็ตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ฟิล์มลูกค้าคันนี้ค่ะ ก็จะติดให้เพิ่มเติมก็คือจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่ทางแป้งแถมให้ลูกค้านะคะ ฟิล์มตัวนี้ลูกค้าติดอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ รอบคันค่ะ ด้านหลังเลยค่ะ ไฮไลท์ของตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะติด เอ่อ จะมีตัว roll bar ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเห็นไหมตรงรุ่นเลยค่ะ เป็นรุ่นของ Raptor เลยนะ ตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วน roll bar ด้านบนค่ะ ตัวนี้ไฮไลท์ของคันนี้เลยค่ะ เอ่อ ลูกค้าท่านนี้ค่ะจะเป็นสายลุยนะคะ เป็นแนวแคมปิ้งลุยป่าค่ะ รุ่นนี้จะมีพิเศษค่ะ มีเพิ่มไฟสปอตไลท์ด้านบนให้ด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมกับรีโมทด้วยค่ะ เดี๋ยวแป้งจะลองเปิดให้ดูนะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยกขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะคะ ทำด้วยรีโมทนะคะก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะคะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบค่ะ ก็คือเป็นไฟฉุกเฉิน หรือว่าจะเป็นเปิดส่องธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกระพริบแบบเร็วๆก็ได้นะ เราสามารถปรับระดับได้นะคะในการใช้งาน แล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยรีโมทค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนไฟนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวลองมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟสปอตไลท์นะคะ แล้วก็จะมีไฟไฟเบรกค่ะ ถ้าตรงกลางตรงนี้ค่ะ ที่เป็นแท่งยาวๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบรก ถ้าเวลาเราเหยียบเบรกอะค่ะ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดงพร้อมกับฝาท้ายนะคะ ควบคู่กันเลยค่ะ ก็ไฟก็จะเป็นสปอตไลท์สีขาวเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ จะเป็นตัว Roller List ค่ะของ Hamer นะคะ หล่อๆเท่แบบนี้เลยนี่มีตาโลโก้ Hamer นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัว Roller List ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น Roller List ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแป้งเปิดให้ดูด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเป็น Roller List อันนี้ใช้เป็นรีโมทนะคะ ด้านนี้เลยอ่าสามารถเปิดปิดได้นะคะ ด้วยรีโมทค่ะ แค่ตัวเดียว อ่าแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟด้วยนะคะ ด้านท้ายแล้วก็กดปิดกดปิดด้วยรีโมทค่ะ อ่าตัวนี้ก็คือเป็นกันน้ำกันฝนนะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตัวนี้ ขออนุญาตปิดก่อนนะ เดี๋ยวรอส่งมอบนะคะคันนี้ ตัวนี้ก็รุ่น Raptor นะคะ ตัวเบนซินของเราค่ะ ก็สามารถปรับระดับเสียงท่อได้ด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเป็นคลิปหน้าที่แป้งจะมารีวิวอีก เดี๋ยวแป้งลอง test เสียงท่อให้ดูนะคะ ว่าหล่อเท่ดุดันแค่ไหน ส่วนตัวนี้ค่ะ รุ่น Raptor ค่ะของเราก็จะมีพร้อมส่งมอบเลย ก็คือจะเป็นรุ่นดีเซลนะคะ ที่มีพร้อมส่งมอบค่ะ ทุกสีนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แป้งนะคะ ของโชว์รูม Ford วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ยังไงติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ